ครับ ตอนนี้เฮาก็ มาถึงต้นกระท่อมนะครับ ที่เพิ่นได้เสียบยอดให้นะครับ โดยช่างชำนาญการนะครับ เพิ่นเคยทำงานอยู่ เกษตรนะครับกะหลายปีนะเพิ่นมาเสียบยอดให้แล้วก็มา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ จากต้นกระทุ่ม มาเป็นต้นกระท่อมนะครับ นี่นะครับพี่น้องบางหันกระทายอยู่ หิมโมนนี่กันนี่ก็หิมโมนนะครับ หิมโมนหรือว่าริมโมนนะครับ นี่นะครับนี่ ครับแม่น้ำโมน ครับอ่ะเอาไปเบิ่ง ต้น กระทุ่มที่ดัดแปลงนะครับ ให้มาเป็นต้นกระท่อมเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับอ่ะมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เป็นคลิปต่อเนื่องเด้อครับ คลิปต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ นี่คือ ต้นกระทุ่มได้พี่น้องนี่ใบกระทุ่มนะครับนี่กระทุ่มดงนะครับ สองต้นนะครับนี่สองต้นนะครับ เป็นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ นี่ครับเห็นบ่นี่มันมันมันจะเชื่อมกันนะครับนี่ เอามาเสียบนี่นะครับนี่ เอามาเสียบนี่มันจะ เปลี่ยนแปลงนะครับ เสียบแล้วโอ้แบบดีได้เชื่อมกันเลยนะครับ เป็นลำไม้ต้นเดียวกัน นี่ครับมาเบิ่งใบมันครับนี่ ตานี่ใบมันโอ้ยงามพี่น้องเลย งามงามงามถือว่าใช้ได้นะครับนี่ ครับนี่ เป็นมาเสียบนะครับนี่อันนี้ก็เสียบคือกันนะครับนี่เห็นบ่นี่ แตกงาออกมาอันนี้ก็เสียบคือกันครับ สวยงามทีเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวผมโกงมาให้เบิ่งนะครับ สวยเลยนะครับนี่ ครับ ผาใหญ่ขึ้นมาคิดว่าจะสูงนะครับ เพราะว่าเพิ่นเสียบทั้งยอดเลยเพิ่นบ่ตัดออกนะครับ อ่ะไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ ครับมาชมกันนะครับนี่ก็คือต้นทุเรียนนะครับลงได้สี่เดือนได้พี่น้องทุเรียน ถ้ามาเบิ่งต้นนี้นะครับต้นนี้ ที่ ต้นกระทุ่มนะครับเสียบยอดนะครับกระทุ่ม ดงนะครับนี่เห็นบ่มันเป็นดงเป็นป่านะครับ มาเสียบไว้นะครับ โอ้ก็สวยงามเลยนะพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือเงากระทุ่มนะครับ กระทุ่มเห็นบ่เป็นเสียบนี่ครับนี่ เสียบเชื่อมกันแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เชื่อมกันแล้วครับนี่นี่นี่ ผ่ากลางเสียบเลยนะครับ นี่นะครับนี่ โอ้งามเลยนะครับ สวยงามนะครับนี่ งามอีหลีครับแต่ว่าไกลน้ำน้อยๆนึง ก็ใช่ปัญหานะครับว่ากระทุ่มนี่ เป็นพืชที่ ทนทานนะครับต่อความแห้งแล้งได้ดีนะครับต้นกระทุ่ม นี่นะครับ สวยงามนะครับนี่ กำลังแตกยอดงามเลยนะครับ ใส่แม่พันธุ์สาย ผมว่าผมคิดว่าสายแมงดา บ่แม่นครับสายแตงกวาครับขอโทษเพราะว่าใบมันจะเลี้ยวยาวนะครับ ใบมันจะเลี้ยวเลี้ยวยาว ผมคิดว่าเป็น พันธุ์แตงกวานะครับ พันธุ์ตัวนี้ได้มาจาก จังหวัดปทุมธานีนะครับเพราะว่า เราได้ไปซื้อ ต้นมามาปลูกนะครับในเด็กนะครับ โดนแล้วครับประมาณ สี่ห้าปีนะครับลอยซื้อมามาปลูกไว้นะครับเขาก็มาเป็น มาปลูกแล้วก็เอาไว้เอายอดมันมามาเสียบนะครับตาม กระทุ่มดงนะครับนี่นะครับเงากระทุ่ม เงามันได้ครับนี่แต่เอามาเสียบนี่นะครับ นะครับ เสียบเชื่อมดีนะครับผ่ากลางนะครับแล้วแต่คุณถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้น แม่แบบมันจริงๆนะครับ ไปตามไปดูครับ เอากันมาถึงพอดีนะครับต้นแม่แบบมันนะครับ ประมาณสี่ปีนะครับต้นนี้ นี่นะครับนี่เงามันนะครับ ลำต้นมันนะครับ ขึ้นมานะครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ สวยงามนะครับต้นประมาณสี่